ตัวนี้คืออะไรทำ ลงเลยนะ ตรงนี้ใต้นี้นะครับจุดนี้สำคัญมากนะหลายคนแก้ตรงนี้ไม่ได้เป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ใต้สะบักแล้วลอดออกมาเกาะ
อืม
หัวกระดูกเพราะฉะนั้นเวลาที่เราหมุนในเนี่ยมันจะกล้ามเนื้อตัวนี้จะทำหน้าที่ดึงเข้ามาเนี่ยอันนี้ปึ๊บ ตัวนี้ครับร่วมกับเพชร มาช่วยนิดนึง
กล้ามเนื้ออะไรคะ
subscapularis
สับ
อ๋อ
sub แปลว่าใต้
ส
จากใต้
scap แปลว่า scapula
สับ
ค่ะ
ก็แปลง่ายๆว่ากล้ามเนื้อใต้ scapula ซึ่งมันสอดอยู่ข้างในนวดลำบากมันจะ
ใช่สับ ใช่
อ๋อ
โผล่ออกมาอยู่ตอนที่เรากาง แล้วคนไข้ถ้าติดไหล่ติดเนี่ยกล้ามเนื้อตัวนี้จะหดรั้งมาก
อืม
ถ้าเราแก้ที่เส้นกล้ามเนื้อตัวนี้แล้วก็คลายตัว subscap จะช่วยให้จอย ขยายตัวได้ดีขึ้น เพราะมันจะลอดตรงนี้เรามาเกาะนี่ลูก อยู่ใต้นี้เลยนะ
อืม
คิดดู
สับสับ
ส่วนพอ external คืออะไร
เอ็กซ์นอ
หมุนออก พอหมุนออกปั๊บนี่ไงที่เมื่อเช้าเลย นี่ไงครับ
สะบับ
infraspinatus ตัวนี้ถูกไหม
นี่ค่ะ
ดึงปึ๊บออกนี่ ตัวกล้ามเนื้ออยู่บน สะบักเลยครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวทุกทิศทางกล้ามเนื้อจะเป็นคลุมทั้งหมด และขณะที่เรายกแขนยกอะไรสะบักจะมีการหมุนตัวขยับตัวตามไปหมด เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำให้ไหล่เรายกได้เต็มที่หนึ่งแก้2จอย3จอยแล้วก็จอยที่4
อืม
ถูกไหมคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ยังไป move joint ที่สอนไปแล้ว แล้วก็ move joint ตรงนี้ได้2ได้3ตอนนี้เราจะมาจอยนี้ นะแล้วก็ การยืดตรงกันข้ามก็จะทำให้ยืดการขยับยืดไปตรงข้ามก็จะไปยืดกล้ามเนื้อตรงกันข้าม ถ้าคุณอยากจะยืดตัวนี้ก็คืออย่างที่เช้าบอก internal rotation แล้ว adduction มันก็จะตึงไปที่ subscap ไม่ใช่ subscap infraspinatus ถูกไหม แต่ถ้าคุณอยากจะยืดด้านหน้าก็คือ pec กับ subscap ก็ external rotation แล้วก็ไปข้างหลัง ตรงกันข้ามหมด นะอยากจะยืด deltoid ตัวไหน ถ้าเป็น middle deltoid มันดึงอย่างนี้ขึ้นใช่ไหมเนี่ย แล้วเราก็กดลงไปเนี่ย กด ให้ชิดลำตัวแล้วดึงไปข้างๆเนี่ย
อืม
มันก็จะตึงมานี่เห็นไหมครับนึกถึงตัวนี้
อ๋อ
เห็นไหมก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยทำไมท่านี้มันได้อะไร
อืม
นอกจากคุณจะนวดช่วยเรายืดเราช่วย
ใช่ อ้าว
ถ้าเรารู้เทคนิคการยืดแล้วเรามานวดคลาย
มันดึงมานี่เลย เออ
ในขณะที่กล้ามเนื้อตึงก็จะเร็วขึ้น
ติดติด ติด
แล้วเราใช้แรงไม่เยอะ
เอาติดตัวแล้วหมุน
เห็นไหม
ดึง
ทีนี้เรามา move ตัวนี้ครับปัญหาตัวนี้มากมาก เห็นว่าจะเกิดจาก head ของ humerus ก็คือกระดูกต้นแขน กับ glenoid fossa เข้ามาประกบกันแล้วก็มี joint capsule ตัวนี้ นะเวลาไปข้างหน้าเอ็นจอยข้างหลังก็ดึงรั้งไว้